สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอัน <laughs> วันนี้ซึ่งเพิ่งสิมีเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดเวียกทำความสะอาดบ้านกำลังแล้ว อ่า วันนี้หิมะตกเมิดมื้อแต่ว่าแต่ก็เริ่มละลายแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างนอก <laughs> อันก็เลยคิดว่ามาอยู่สวิตโดนแล้วหิมะตกปีใดก็บ่เคยออกไปเล่นข้างนอก หมายถึงว่าไปปั้นหิมะอ่ารูปตุ๊กตาหิมะบ่เทื่อ ก็เลยว่าสิไปปั้นรูปตุ๊กตาหิมะเมืองเนาะค่ะเนาะ ไปเดี๋ยวอันพาไปเมืองค่ะสิปั้นได้ออกมาเป็นรูปจั่งใดเนาะเพราะว่าตั้งแต่ อยู่นี่มาก็บ่เคยไปปั้นตุ๊กตาหิมะเพราะเทื่อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเทื่อแรกในชีวิตเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพื่ออนาคตข้างหน้าย้ายไปอยู่ไทยสิบ่ได้ อ่ามีโอกาสได้ปั้นรูปตุ๊กตาหิมะอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปั้นมื้อนี้เลยเนาะแต่ว่ามันเริ่มละลายแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวอันพาไปเมืองเนาะว่าอันสิปั้นเป็นรูปอีหยังจั่งใด <laughs> เดี๋ยวไปเมืองนำกันค่ะ กะก่อนอื่นอันใส่รองเท้ากันเนาะค่ะ ใส่รองเท้าก่อนแป๊บนึง แล้วก็ ใส่เสื้อหนาๆแน่ออกไปข้างนอกมันเย็นเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ก็สี่หกโมงแลงแล้วเอ้ย เอ้ยบ่แม่นค่ะประมาณสี่โมงสี่โมงห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ อันกำลังเฮ็ดเวียกเฮือนแล้ว ทำความสะอาดบ้านแล้ว ก็เลยว่าเอาเอาเสื้อสามีมาใส่นะมันจะได้กันหนาว บ่ได้ขอสามีสั่งเดี๋ยวยืม ยืมในเด้อคุณสามีให้ยืมเสื้อได้แป๊บนึงก่อนสิออกไปปั่นหิมะข้างนอก ไปไปกันค่ะ ได้นั่นก็ เห็นว่าอยู่นี่ ฮะ ตั้งกล้องไว้อยู่นี่แล้วค่ะเนาะ <laughs> ไปเล่นกัน
No.
อันนี้หิมะอยู่ระเบียงข้างนอกเนาะค่ะ <laughs> มื้อเช้านี่บักหลายนึงมันละลายหมดแล้วเนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวอันลองปั่น มันมันสิเป็นจังไดเนาะเอาหิมะในนี่แหละ อยู่ระเบียงอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ไปกัน นะคะ โอ้โห เอาฝ่าวฝ่าวฝ่าว ฝ่าวเนาะค่ะเนาะมันหนาว <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ออกมาปั่นหิมะเนาะค่ะเนาะ แนมเห็นบ่ค่ะ แนมเห็นบ่ อ๋อแนมเห็นเยอะน้อยๆนะคะเดี๋ยวอัดดึงกล้องกันอีก โอ้ หนาวอยู่เด้อค่ะนี่บ่แม่นว่าบ่หนาวเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิปั่นเซ็ตมือแข็งพอดี ว้าย กดเข้ามากดเข้ามา โอ้ยเย็นล่ะแป๊บเดียวเองเย็นล่ะ โอ้สิปั่นได้รูปอย่างนั้นนี่เนาะ มือแข็งแล้วเนาะค่ะเนาะ ปีบ้าแล้วค่ะเนาะ <laughs> ปีบ้าเล่นอยู่คนเดียว <laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ บ่แม่นผีบ้าเนาะค่ะอ่า อหย่างล่ะ เกินว่า อ้าย ระบาย ความ เวลาเขาเครียดเขาอย่างเนาะค่ะเนาะก็ ระบายบางเถื่อ <laughs> บอกอยู่ผู้เดียวได้เงิน อุ้ย หนาวหนาวหนาวเอาอันนี้ละกัน อือ อือ เอ๊ะลูกนี้มากคอยสิเป็นลูกอีหยังนี่ โอ้ย มันคือสิบ่เป็นทรงเลยเนาะ เป็นรูปอีหยังแล้วนี่ค่ะเนาะ หนาวล่ะ ว้าหนาวหนาวหนาว โอ้เย็นค่ะ เย็น เย็นมือ เย็นมือเนาะค่ะเนาะแข็งหมดล่ะ อ่าสิจะเป็นรูปอีหยังนี่ โอ้ หนาวหนาวหนาว โอ้เย็นมือค่ะเนาะค่ะเนาะ อัน อ้าว มือมือ เย็นมาเลย เอา เอารูปอีหยังเนาะแบบนี้เนาะ แต่เป็นรูปอีหยังปั้น คือสิบ่ปั้นบ่เสร็จแล้วเนาะค่ะ มือเย็นแห้ง อ่า ปากปาก ปากปากปาก เอ๊ะ ตาตาตา ตา ตาตาตาอีกตาหนึ่ง อ่ะ แขนแขนแขน ว้า หัว อ้าว พี่น้องว่าเป็นรูปอย่างคะนี่ ฟังดีๆหนาวแห้งปั่นใดแค่นี้เนาะค่ะเนาะเป็นรูปอย่างกะ จินตนาการเราเองนะคะว่าสิปั่นเป็นรูปนก ได้แค่นี้แล้วค่ะมันหนาวแห้งหนาวคักหนาวแน่หนาวอีหลี ว้าย ค่ะจังไหน <laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับรับชมวิดีโอ ตกคักตกแน่ เนาะมื้อนี้ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะเนาะพอกันวิดีโอนะเดี๋ยวอันพาไปเมืองลูกรูปนกอันอีกเทื่อนึง โอ้ย เดี๋ยวต้องไปหา เรียนปั่นนกไม้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันหนาวเนาะค่ะมันปั่นต่อบ่ได้เมืองนะมือ มือแดงหมด ค่ะจังไงก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับการรับชมวิดีโอ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพค่ะทุกคน